เป็น World History เรียนเอกภาษาจีนตรงนี้แนะนำนะ หอมมากเลยอ่ะ ดมดูดิ
เอออ่ะอ่ะเดินอ่ะเออสวยสวยเออ
สวยอยู่แล้วจ้ะ
ไหนนั่งนั่งอันนี้สินั่งอันนี้นั่งอันนี้อันนี้เป็น signature นะจริงๆนั่งก็ต้องโยกด้วย
โยกไปดิโยกไปดิ
โยก โยกให้โยกดู
ไม่ได้ได้มา ไม่เล่นเอาไหมนี่ไงแปดอยู่อ๋อแปดสิบแปดสามสิบสามอ๋อพวงกุญแจเป็นสามสิบสามเหรอ
แปด อันเล็ก แต่เห็นที่เห็นก็ตอนนี้ไง
ใช่ใช่พวงกุญแจอ๋อสามสาม
ไปดูข้างบนก่อน
อ่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเป็นโซนที่เป็นหนังสือมือสองแล้วก็เสื้อผ้ามือสองกันนะคะอ๋อลืมบอกตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถนนอันฝูลู่เป็นถนนแถวอู่คังลู่
อ่า
อ่าไป ตอนนี้มีโรคจิตแอบดูอยู่ โรคจิตน่ากลัวมากเข้ามาร้านหนังสือแล้วนะคะก็คือจะมีหนังสือหลายประเภทมากๆนะคะให้เราได้เลือกเนาะแล้วก็เป็นหนังสือแนะนำที่แบบว่าเออแบบหายากๆอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันแล้วก็นี่เหมือนดูเล่มนี้นะคะก็จะมีในส่วนของแบบ คิว อาร์ code ข้างหลังนะคะเพื่อให้เราได้สแกนราคาเนาะถ้าสมมติว่าเราแบบสนใจอยากจะซื้ออะไรเงี้ย ค่ะตรงนี้ก็คือจะมีการคัดแยกโซนนะคือเป็นโซนฝั่งนั้น
อือหือ
มันก็จะแบ่งเป็นโซนๆใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะมีแบบว่าเป็นหนังสือแบบเนี้ยเป็นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย
ละ พี่รู้ไหมว่ามันมีอีกโซนที่ซ่อนอยู่ในนี้
โซนอะไรจ๊ะ
นั่นไงข้างใน
ก็เห็นแล้ว
ไปเข้าเลยครับไป
เอาไปเราไปดูอีกโซนหนึ่ง
ไปดูโซน นี่ถ่ายรูปสวยด้วยนะโซนนี้
เป็น World History
อืม
เป็นหนังสือที่แบบว่าถือว่าเป็นร้านเอ้ยตรงนี้ก็มีเป็น
มี
Chinese History เห็นไหมเธอ
ใครที่เล่นเอกภาษาจีนเนาะ
โอ้ โอ้ให้เรียนเองภาษาจีนตรงนี้แนะนำนะคือถ้าแบบอยากหาหนังสือไปอ่านเล่นแต่ว่าเหมือนในกรณีฉันนั่นคือฉันนั้นไม่ชอบแล้วก็แต่ไม่การอ่านหนังสือ <laughs> ก็คือพามาให้ดูนะคะเฉยๆเนาะ
อืมอ่า
แต่ว่าอะไร
อันนี้น่าสนใจนะ
อันนี้วิชาที่ฉันจบมาแต่ถามว่ารู้เรื่องไหมก็ไม่อีกเหมือนกัน แต่ว่าใดๆอะตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะสักกลุ่มไหม สักกลุ่มไหม
อ่ะกลุ่ม
กลุ่ม
ถ่ายรูปกับสตรอเบอรี่
หนึ่งกลุ่ม
เอ้ยหน้าเท่ากันเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เล็กขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ย ไม่ เหมือนกันเลยอ่ะ
ทำไมหน้าขรุขระ หน้าสตอ
เออสรุปเปิดหนังสือกับหัว ไม่หัวไม่หัว ทุกคนครับ อ่ะโพสโพสเออเออเออดีดีดี
ไปไปเดี๋ยวไปโซนเสื้อผ้ากันดีกว่า กำลังขึ้นไปในส่วนของโซนเสื้อผ้านะคะเดี๋ยวจะเล่าก่อนก็คือว่าปกติแล้วคนจีนจะไม่ค่อยใส่เสื้อผ้ามือสองแต่ว่าที่นี่อ่ะคือมันจะมีเหมือนกันแต่ว่าคือมันจะเป็นคุณภาพที่คัดแล้วคัดอีกนะคะเพื่อแบบว่าได้คุณภาพดีๆนะแล้วก็เป็นเสื้อผ้าแบบดีๆแต่ว่าก็ราคาแรงมากๆนะคะทุกคนคือประมาณแบบขึ้นแบบราคาเป็นพันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งก็คือว่าเห็นแล้วแบบปังมาก คือดีมากอ่ะเป็นเสื้อผ้าที่แบบคุณภาพดีอยู่เลยแบบสภาพยังแบบดีอ่ะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับร้านหนังสือข้างล่างก็คือสแกนราคานะคะเดี๋ยวเราจะมาสแกนกันว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าเห็นตัวนี้แล้วแบบชอบอ่ะ ไหนสแกนดูสิ
พอสแกนแล้วมันก็จะเด้งมาที่นี่
ราคานี่หรอ
ราคาเดิมสี่พันตอนนี้ราคาพัน
ยังเหลือพันสี่หรอโห แพงอยู่เด้อราคาแรงอยู่นะเนี่ยเองตัวนี้น่ารักใส่ไปทะเล
ไหนลองมาสแกนดูซิว่าเท่าไหร่
สแกนดูซิราคาเท่าไหร่
เอาไม่มีตัวสแกน
ไหนอ่ะ มันมีด้านในปะลูกอ๋อนี่ค่ะ
สแกน
ไหนอ่ะอ้าว ห้าร้อยหกสิบแปดพักก่อน
ห้าร้อยหกสิบแปดจากสองพันเจ็ด
พักก่อน
จากราคาเป็นหมื่น
โอ้ไม่เอาไม่ไหวงบไม่พอ
ทุกคนครับที่นี่มีกระจกใหญ่มากไม่ต้องกังวลนะครับว่าซื้อไปแล้วจะไม่สวย มอง
ก็กระจกปลอมมากทำให้ฉันดูสวยมากคือดูดิฉันสวยเลยนะนั่นน่ะแม้มันปลอมถึงแม้ความจริงเราจะสวยแล้วแต่ว่าในกระจกคือมันสวยกว่านึกออกปะ
ใช่ไหม พี่ต้องถามกระจกนี่คือกระจกวิเศษพี่สามารถถามได้
กระจกวิเศษเอ๋ย
เอ๋ย
ใช่ปะ
เอออ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นกระจกให้
โอเคกระจกวิเศษเอ๋ยใครงามเลิศในปัตตภี
เอ๋ย ขอนึกแป๊บนึงนะ
กูสิชื่อจีน่าพูด
อย่าเพิ่งนึกก่อน
ชื่อ Gina on You
ตามทุกคนยกเว้นเธอ
กลับไหมปะ
<laughs> กลับ
กลับ กลับปะ รักเขา รักนะคะ
ไหนพี่มามาดูเร็วรักใคร
บ๊ายบาย
ปัญญาอ่อนจริง บ๊ายบายใครอ่ะ
จริงอยู่แล้ว
บ๊ายบายใครเมื่อกี้ จริงเหรอ
เขาบายบายฉันก่อนฉันก็บายบายเขากลับ หอมมากเลยอ่ะดมดูดิดมดมดูเย็นโอ้หอมว่ะ
ไหนไหน หอม มันหอมนมหอมอะไร
เดี๋ยวมาชิมกันโอ้มันหอมนมเนาะ มันมีเหล้าสองเปอร์เซ็นต์อ่ะคือมันอารมณ์แบบ ช็อกโกแลต แล้วใส่เหล้านิดๆเฮ้ยแต่มันอร่อยนะเฮ้ยเวียนหัว
อืม โอ้ยเวียนหัว
เมาละ
ไปมาตรงนู้นเลยไปมาตรงนู้น
ปิด <laughs> ไปเมาที่ร้าน
<laughs> กลับไปมาตรงนู้น สั่งเอก ไอติมหนึ่งที่ มาเอาไอติม
ถนนเส้นนี้คือแบบว่าเป็นแบบบ้านสถาปัตยกรรมแบบสวยมากเลยนะแถวแบบอันนั้น Anfu Lu นะแล้วคือชอบบ้านหลังนี้มากคือดูโดดเด่นมากทุกคนคือเป็นกำแพงแดงแล้วก็เป็นแบบอิฐสีแดง
อืม
คือดูเป็นแบบว่าเขามีเอกลักษณ์ของเขาอะ
อืม
ดูแล้วแบบเออแปลกตาเพราะว่าโซนที่นี่มันจะเป็นโซนแบบโซนขาวแบบนี้โซนแบบโซนเหลืองโซนโทนโทนแบบอบอุ่น กำลังสั่งอาหารไทยอยู่
ไหนดูนะครับว่าพี่เขาแบบในใจมีแต่เรื่องกิน ไม่ได้โห
โอเคค่ะ ก็คือเดินเล่นๆมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออหิวเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันร้านที่เจอเป็นแบบ Korean snack
อันนี้อ่านว่าพี่สอนอ่านเนาะ
โชเอ๋อเสี่ยวชื่อ
对首尔是什么意思
ไม่รู้
ก็คือโซลไงเมืองหลวง
อ๋อ
เมืองหลวงของเกาหลีเออ
โอเคโอเคไม่พูดเดี๋ยวเข้าไปในร้านไปกินกันดีกว่า
โอเค
ดูเมนูหน้าร้านก่อนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นต็อกบกกีนะคะแต่ว่าที่อยากกินที่แบบเห็นในเสี่ยวหงชูแนะนำอ่ะร้านนี้แบบเจอโดยบังเอิญเนาะคือมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้เป็นเนื้อกับต็อกบกกีป่ะเขาเรียก
อืม
เป็นแบบแป้งอ่ะเออแบบสลับกันอย่างเงี้ยนะ ไป
โอเคครับดูข้างในเลยดีกว่า สั่งเลยพี่สั่งเลย
โซนนี้ร้านอาหารเยอะมากเลยอะ <laughs> คือมัน
จริง แล้วก็
มันมันมีแบบหลายประเภทอาหารเกาหลี มีอะไรนะตะไดแบบอาหารจีนอยู่ต้องมีอยู่แล้ว
มีใช่แล้วก็เป็นอาหารเกาหลี
เป็นอาหารเกาหลีก็เมื่อกี้พูดแล้ว
แล้วก็เป็นอาหารเกาหลี
<laughs> เกาหลี
เพราะเราเพิ่งไปกินเกาหลีมาในหัวมีแต่เกาหลี
ใช่อันนี้อะไรเป็นร้านปิ้งย่าง
นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นพวก
อะไร
ญี่ปุ่นปะ
เอออาหารแบบญี่ปุ่น คือมันมันเป็นแบบย่านความเจริญอะเนาะมีอาหารแบบหลายร้านหลายประเภทอะเนาะ อะไรเนี่ย Warning Coffee อยากกินอ่ะ กินปะเฮ้ยดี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 ช็อกโกแลตหน่อย ช็อกโกแลตหน่อยได้ไหม เดี๋ยวมาดูหน่อยดิมีอะไรกิน
เอสเปรสโซ่สิบบาท
คือร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบว่าอยากมากินนานมากแล้วเพราะว่าอะไรก็คือมันอะโดนตกคำว่าแบบซินเทนตี้อู่คังลู่อะไรเงี้ยเห็นแล้วมันแบบน่ารักดีนะคะ ก็เดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน
โหถนนเส้นนี้สวยจัง
ก็เหมือนคนแล้วแหละ
คนคนอื่น
คนอื่น อากาศหนาวมากไม่ไหวแล้วมือแดงหมดแล้วนะคะเดี๋ยวไงต้องกลับบ้านแล้วทุกคนคือทนไม่ได้นะคะอยู่ข้างนอก ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่สถานีรถไฟแล้วนะคะกำลังจะข้ามถนนไปสถานีรถไฟเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้ทำนี้บ๊ายบาย